ดีค่ะ จากช่อง Handmade by mee นะคะ คลิปที่แล้วเหมือนจะ ตัดไป เดี๋ยวเรามา ต่อดอก ลาย กังหันหกเหลี่ยมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะต่อ เดี๋ยวต่อสองมุมให้ดูก่อนนะคะสองมุมแบบนี้ให้ดูก่อนอีกครั้งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวต่อสามนี้ก่อนนะคะต่อสามแล้วก็เดี๋ยวจะมาต่อมุมนี้ให้ดูมุมนี้จะเป็นสี่มุมส่วนด้านนี้จะเป็นสามนะคะ เดี๋ยวนะ ต่อด้านนี้ก็ได้นะคะหรือว่าด้านนี้ก็ได้นะด้านนี้ก็จะเป็นสาม ค่ะ พอเรา ได้งานมาแบบนี้นะคะถ้าเราจะต่อสามมุมเราก็ต้องเหลือไว้สามอันเนาะ1 2 3อย่างนี้นะคะ อันนี้เราก็ ถักขึ้นมาก่อนครึ่งหนึ่งนะคะ นี่เนาะ เราก็จะถักขึ้นมาก่อนครึ่งหนึ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวถักขึ้นมา5หลักนะคะแล้วก็ตามด้วยโซ่หนึ่ง พอโซ่หนึ่งทีนี้เราจะต่อมุมนี้กับมุมนี้แล้วก็มุมนี้นะคะสามมุมนะ โซ่หนึ่งแล้วเราก็ไปหยิบงานมานะคะ คล้องด้านหลังเนาะ แล้วก็ โซ่หนึ่งนะคะ พันหัวเข็มสองครั้งเหมือนเดิมนะคะทำลงไปในช่องนี้5ครั้งนะคะ1 2 3 4 5พอ5แล้วนะคะเราก็ มา X เอาตรงนี้นะคะ5แล้วก็ X ตรงนี้นะคะแล้วก็ตามด้วย โซ่สอง โซ่สองแล้วเราก็มาเกี่ยวเอา ดอกข้างหลังนี่นะคะ <coughs> นี่เนาะแล้วก็โซ่สองขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็มา คล้องเอาฝั่งนี้ แล้วก็โซ่สองนะคะ แล้วก็มาคล้องเอาดอก ข้างหลังนี่อีกทีหนึ่งนะคะ โซ่สอง แล้วก็มา X ตรงนี้นะคะ นี่เนาะ พอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะนี่เนาะเราก็จะต่อเป็นสองช่อง แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้งค่ะ กดหนึ่ง นะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง กดครั้งที่หนึ่งกดครั้งที่สอง ก็ทำแบบเดิมนะคะลง5ครั้ง 3แล้วนะคะ 4 5แล้วก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งทีนี้เราก็มาคล้องเอาตรงนี้เลยนะคะ หรือว่าจะทิ่มลงไปตรงกลางก็ได้นะคะ แล้วก็ โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งแล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็มาทำลงใน ช่องนี้เหมือนเดิมนะคะ ทำ5ครั้งเหมือนเดิมนะคะ 2 3 4 5ครบ5ครั้งแล้วนะคะ แล้วเราก็มาเอกลงช่อง 1 2โซ่2แล้วเราก็มา เอกเอาตรงนี้นะคะ 1 2แล้วก็มาเอาข้างหน้า 1 2แล้วก็มาเอกเอาข้างหลัง นี่ค่ะ แล้วก็1 2แล้วก็มา X เอาข้างหน้านี่นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ แล้วก็ทำลงไปในช่องนี้ปกติเราเลยนะคะ 1 2 3 4 5พอครบ5แล้วก็โซ่1ค่ะ แล้วก็มาคล้องเอา ดอกข้างล่างนี้ ตามด้วยโซ่1แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะแล้วเราก็มาทำลงใน ช่องนี้นะ เห็นไหมคะว่างานเราจะมา3มุมแล้วนะคะ นี่นะ 4แล้วนะคะ แล้วก็5พอ5เสร็จแล้วเราก็ x 5เสร็จแล้วเราก็ x แล้วก็ตามด้วยโซ่5โซ่5แล้วเราก็ x ลงตรงนี้นะคะ แล้วก็ โซ่5 1 2 3เหลือ ไหมไว้นี่4 5นี่นะคะ แล้วก็ดึงลอดผ่านห่วงขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ล็อกไหม แบบนี้นะคะ นี่เนาะ เราก็จะได้3มุมแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา ต่อมุมนี้ให้ดูนะคะมันก็ จะเหมือนกันเนาะ พอเราต่อถ้าเราต่อแบบนี้ได้มันก็จะเข้ามุมพอดีนะคะ นี่นะ อันนี้เราจะต้องเหลือไว้1 2 3 4 4มุมนะคะ งานมีทั้งหมด6มุมเราก็ต้อง ถักขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่เนาะเราก็จะเหลือไว้1 2 3 4อย่างนี้นะคะ แล้วก็1 2 3กด1กด2กด1กด2 4แล้วนะคะ พอครบ5แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ โซ่หนึ่งทีนี้เราก็จับมุมนี้นะคะ อย่างนี้นะ โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มสองครั้ง ถ้าพอสามมุมได้แล้ว ดอกต่อๆไปก็ไม่ยากนะคะ ครบ5แล้วนะคะ พอครบ5แล้วเราก็ X ค่ะ 1 2แล้วเราก็มา ดอกข้างหลังนี้นะคะ ก็1 2ก็มา X เอาข้างหน้า แล้วก็จะ X สลับไปสลับมานะคะ สำหรับตอนถักโซ่เนาะ สลับดอกข้างหน้ากับดอกข้างหลัง ดอกข้างหน้าพอมาถึงตรงนี้แล้วเราก็ X แล้วเราก็ทำพอสองคอปกติเลยนะคะ ทำ5ครั้งปกติเลยนะคะ 3 4 5พอได้5แล้วก็โซ่หนึ่งค่ะ พอโซ่หนึ่งทีนี้ เดี๋ยวดูด้วยนะคะ เดี๋ยวงานเราจะ กลับข้างเนาะ เดี๋ยวนะ ขอไปนะคะ กลับข้างจริงๆ เพื่อนๆต้องดูด้วยนะคะ เราต้อง พลิกมาด้านนี้เนาะ เมื่อกี้เราต่อผิดเราต่อไปด้านนี้นะคะ กราบขออภัย 2ต้องจับให้ดีๆเลยนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็มาข้างหน้า ขอดูก่อน โอเคแล้วนะคะ ถูกด้านละ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สี่แล้วนะคะ ห้า แล้วก็โซ่หนึ่ง พอโซ่หนึ่งแล้วเราก็มา คล้องเอาตรงกลางนี้เลยนะคะ หรือว่าใครจะคล้องเอาตรงนี้เลยก็ได้เนาะ แล้วแต่เราสะดวกนะคะ หรือว่าจะทิ่มไปในรูตรงกลางก็ได้ เดี๋ยวนะคะ โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มสองครั้ง ทำลงไปใน ช่องเดิมของเราเนี่ยนะคะ สอง สาม สี่ สี่แล้วนะคะ สี่แล้วนะ ห้า พอห้าเสร็จเราก็ X นะคะ แล้วก็โซ่สอง โซ่สองแล้วเราก็มา X เอาฝั่งนี้นะคะ โซ่สอง โซ่สองแล้วเราก็มา X เอาชิ้นบนนี้นะคะ โซ่สอง แล้วก็ไป X เอาชิ้นล่างนะคะ แล้วก็โซ่สอง X เอาชิ้นข้างหน้า พันหัวเข็มสองครั้งค่ะ ทำเหมือนเดิม สอง สองแล้วนะคะ สาม สี่ ห้า พอห้าแล้วเราก็โซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่งแล้วเราก็มา ตรงนี้ นี่ค่ะ นี่นะ เห็นไหมคะ อันนี้เรามาสามมุมแล้วนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วเราก็พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็ทำลงในช่องนี้เหมือนเดิมค่ะ สอง สาม สี่ ห้า พอห้าแล้วเราก็ x นะคะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็มา x เอาด้านนี้ โซ่สอง แล้วก็มา x เอาชิ้นบนนี้นะคะ ชิ้นหน้านี้นะ โซ่สอง แล้วก็ x ไปชิ้นข้างล่างนะคะ โซ่สอง แล้วก็มา x เอาชิ้นบน อันนี้ดอกสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ คอสองคอ ห้าครั้งนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยนะ สอง สาม สี่ ห้า พอห้าเราก็โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็มา คล้องเอา มุมสุดท้ายเลยนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง ทำเหมือนเดิมค่ะ ห้าหลัก 4แล้วนะคะ 5พอ5เสร็จแล้วเราก็ X ค่ะ อันนี้เราต่อครบแล้วนะคะ เห็นไหม 1 2 3 4 4มุมแล้วนะคะ โซ่5ค่ะ แล้วก็ X เอาปกติเลยนะคะ ก็โซ่5แล้วก็มาตรงนี้ ล็อกใหม่เป็นอันว่าจบนะคะ แบบนี้นะ อย่างนี้นะคะ นี่นะคะเวลาเราต่อเราจะวนไปซ้ายเนาะ อันนี้ถ้าใครจะต่อก็ ด้านนี้ทำเป็นต่อแขนขึ้นไปก็ได้นะคะ หรือจะหันอย่างนี้ก็ได้นะ จะได้ อย่างนี้ดีกว่า ต่อแขนขึ้นไปเลยนะคะ สามารถต่อแขนขึ้นไปได้นะ อันนี้เดี๋ยวก็ ต่อไปทางนี้ก็จะเป็นแขน อันนี้ก็ไว้เป็นช่วงตัวก็ได้ค่ะ อันนี้เนาะ ไม่ยากนะคะ ดอกแบบนี้ ยังไงคลิปนี้ก็ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่อง Handmade by mee ของเรานะคะ ตรงไหนไม่ชัดตรงไหนผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ